วิธีการใส่เมมเบรนนะครับ เตรียมเมมเบรนก่อนนะครับในกระปุก ก็ถอดกระบอกเมมเบรน ถอดสลักที่ล็อกมันออกก่อนนะครับ เอาตัวโค้ดคาร์บอนดึงออกก่อน ดึงกระบอกเมมเบรนออกมา ปลดสายน้ำที่เข้าหัวกระบอกเมมเบรนออกก่อนนะครับ ก็จะได้กระบอกเมมเบรน หมุน ฝากระบอกออก ก็อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ ไปแล้วแกะ ไส้กรองเมมเบรนออก ตัวนี้จะเป็นเมมเบรน รุ่น 85 gpd นะครับ ของ Aquatek ฉีกออกเลยครับ การใส่ให้เอาด้านที่มีโอริงไว้ด้านบนนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ใส่แกนนี้ลงไป ดันให้ยางมันเข้าหลุมแล้วก็ หัวมันจะเสมอกับปากพอดี มันก็จะเสมอกับปากอย่างนี้พอดีนะครับ กดเข้าไปให้ลึกนะ หมุนฝากระบอกเข้าไป หมุนเข้าไปให้ตึงมือ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ใส่เข้าไปให้เหมือนเดิม สายจากปั๊มเข้าที่หัว ใส่จุกล็อก น้ำ RO นะครับ ใส่เข้าจุดนี้ ก็ใส่ที่ล็อก ส่วนน้ำทิ้งก็จะเข้าที่ช่องนี้ ที่ล็อกนะครับ เสร็จแล้วก็ดันเข้าที่จุดเดิม ใส่ตัวโพสคาร์บอนเข้าไปให้เหมือนเดิม ยึดไว้ ใส่น้ำ RO ที่ได้จากเมมเบรนก็จะเข้าตัวสามทางของโพสคาร์บอน เสียบคลิปล็อก กันหลุดนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการใส่กระบอกเมมเบรน ใส่เมมเบรนเข้าไปที่กระบอกครับ